บ่ต้องไปพูดหรอก
อ่ะพ่อไป
โอ้โอ้แหก็หน่อยเถอะ
ลงถึงลงถึงลง
มันเดี๋ยวมันจะสอบเลย
แหสิบสอบอยู่ด้วยแหไอ้อันนั้น
อุ้ยพ่อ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 
เออแหนั่น
เอามามาดึงมาดึงมา
เอาแล้ว
โอ้
อุ้ย
หลอดแหหลอดแหยังไงวะเฮ้ยมันเจ็ดเส้นมันหลอดเองไงเนี่ย
อุ้ย
มันมันเจ็ดเส้นเลยถูก
อุ้ย
ปลามันเข้าแหเดี๋ยวเช้าผมก็ลืมมาแหผามา
โอ้
ห้าสิบสองเซนนี่ไม่ไม่ไม่เข้าเลยเนาะอย่างเงี้ย
ไม่เข้าอ่ะ
อ่ะหันหมานครับผม
อ่ะโอ้ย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 โอ้
เอาดึงมาดึงมาครับ
มามึงดูมามึงดู
มันคนละอย่างบ่วะเดี๋ยว
บาทแรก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 แยกหมานบ่
โอ
เอามา
้
บาทแรกบาทแรก
เอามา
ย
แยกหมาน
ตั้งปลดเดี๋ยวปลดผู้เดียว
อุ้ย
เพิ่นให้ปลดผู้เดียวบ่
อื
บาทแรกแยกหมานครับผม
ม
ต้องว่าซอยเนี่ย
มาโอเค
ดูเลย
เอาเลยพ่อ
โอเค กดคนเดียวที่เดียว
<laughs>
เฮ้ยอยากบ่บาน
สู้ๆนะพ่อ
เออใช่
กดคือคนเดียวนะคะ
มาอยู่ทางนี่ก็ได้ไม่ต้องนั่งแค่อะไรหรอกอาจารย์
ขาดได้เอาเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองทำเองคนเดียว
ตีออกตีนั่นออก เออ
โอ้ปลามรุ่นนี้
ปลารุ่นเจ็ดโล เอ้ยเจ็ดเส้นปลาหกเส้น
เออเอออ่ะโอเค
ที่ต้องฟังเลยปลาว่าต้องไปสอบเอ้ยบ่ต้องไปเลยหรอก
เออ
อืม
เออ
โอ้กำลังสวยๆเลย
ไว้แล้วกัน ปึ๊บ
เอาละ
โอ้แหมาอย่างนี้เนาะ
แต่เมียสองแต่เมียสองคนจบเลย
เออ ลอยดี โอ้ เอานก เอานกพ่อ
<laughs>
โอ้ยลงแค่เขาบ่ท่านนะลงทางฟังฟังฟังนี่แล้วมันยังในวานไหล
อุ้ย อืม
ครับ
อุ้ย นี่ อุ้ย
บอกได้กันเนาะ
คืออะไรมันไม่เข้าอันนี้เหรอ
ไม่เข้าทาง
อุ้ยอุ้ยจูดออกไปเลย
ออกไปเลย
โอ้ย ปลาอะไร
อ๋อนี่ต่อกัน ต่อมันกันเลย
มีต่อ
อืม ต่อเลยวะ ผมอุ้ยต่อไม้ ไม้ต่อไม้ นี่แน่ มะพร้าวเลย
อะไรนะ
นี่ปลาเลยนะ
ปลาปลาจีน
กิน
ปลาจีน นี่ทุกคนอุ้ยปลาจีน โอ้ ปลาจีนทุกคนอ่ะอ่ะนี่คน
อันนี้นวลจันทร์
นี่นนจันทร์
แล้วเอานี้ไว้ทำไมเนี่ยเก็บให้หน่อย
เออแล้วพ่อใส่แมสทำไม อือหือ ไป อ่ะ
เดี๋ยวเขาเห็ดความ ถึงแล้วถึงแล้วถึงไปถึงไปถึงไปเกะกะ เขาเห็ด ผูกมากตัว มากเป็นพระ หาไว้มันมีแหหาไว้
โอ้
ว่าจะไปป่าไอ้มีอยู่เดี๋ยวมาถึงไหม น้อยแล้วน้อยแล้วจีกินขอบกินข้าวใส่กว่า
อันนี้
ต้องหันกวัดลงอย่างว่า
แล้วก็บอก
เอาผ่านไปคนมามาถึงหรอก ว้ายน้อยผุดไป
<laughs> โอ้ โอ้มาอยู่กับอันนี้ ต้นอันนี้เด้อ
เอาเอาเอา
หลบอยู่ข้างฝั่ง
เอาเลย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  ให้โดนให้โดนมันจะขาด
อุ้ย
อยากมานะต้อยนะต้อยเฮ็ดต้อยเฮ็ด เอารวบเลย มาหลังมา มาถอยหลังไม่พี่เลย หลังมากำลังเอาขึ้นพี่เลย ขึ้นพุ่นละน้องขึ้นขึ้นขึ้นน้องเก้าพุ่น
อืม
หลังลากปะ เอาเลย ลากเลย
อือหือ
ลากลากขึ้นเลย ลากขึ้นเลยเออนั่นแหละจบ
อือหือ
เนาะจัดไปเลย กดเอาไปเลย
ไป
ถึงมือใส่ก็มี ใส่ปลาจีนไปนี่
ได้ว่าได้วัฒนา
พัฒนากับตามนั่นละ
ตามนี้
โอเคไป อืม
มันก็
โดนใหม่แล้ว
ว่าจะไปดูใส่ต่ออยู่เนาะ
เออโดนตัวเก่า
เออต่อเก่าต่อ
ตอมันใหญ่เหรอพ่อตรงนี้
ลงไม่ไหวดิ
ยกไม่ไหวอ่ะ
เออ
เลยคุณเตียนเตียน เตียนเตียนทั้งหมดเตียนเตียนทั้งหมด เดี๋ยวใส่กันเมื่อไหร่ดี เดี๋ยวมา เอาพ่อ
อืม
เอาแค่นั้นแหละบ่เนี่ยเอา
เออโอเค
โอ้ยปลา ปลาไว้มันจะกินนะเว้ยปลาจีน ปลาจีนไหม หืม
เดี๋ยวแล้วว่าได้เบิ่งน้ำเราจะเกี่ย
หมดสิเปลี่ยนมือยังอ่ะ พวกเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยน
ยังยัง
อยู่ในน้ำไปดิ
ไม่นำ
อันนี้สิเปลี่ยนกันอยู่นี่ รับกันเอา รับกันหน่อยเนาะ
รับได้
เป็นใส่เสื้อเอา
เปลี่ยนได้เสือ
ได้ปลาก็สิบโลไปอยู่
นะ
นั่นเนี่ยเบิ่งว่าเนี่ยมันได้ขึ้นบาทละสองละสาม
ขึ้นประมาณบ้านฟังเอา
ครับได้บ่เนาะ
ว่ามันสิได้อยู่อันนี้ผมมาทีหลังนี่เลย
มาที่หลังลงมาท่านเขาจริง
แต่ว่าบัตรได้จองตั้งแต่มื้อแรกพุ่น หลงทางไปไปเข้าทางพุ่นไหม
ดีแล้วมันได้มายืนฟังฟังฟังมันดินั่นมันได้เลือกหลายคนนั่นหลาย
เอาเอาบ่ว่าดอกยางบ้านใส่ขวดไหนแล้วเนาะ
พูดเลยไปเบิดแล้วว่าบ่แล่นฟัง
เนาะ
มันถีบ ปานปืนใหญ่เอาหน่อยดิชวนไปหนึ่ง
นี่ปลาเนี่ย นี่ละ นี่ละนานๆนี่ละอ้าว แต่แหขึ้นหน่อยเถอะวะ สังเกตหน่อยเลยดิ ติดสอบอยู่ว่า อ่ะบ่มีแล้ว เงียบแล้ว
โอ้โอ้
สามร้อยเจ็ดเส้น ตอนเจ็ดเส้นโอเคแล้วปลา
เออ
นอกจากนั้นก็กินมัน
อ่าวันนี้ก็ไหวแล้วเนาะ
มันหน่อยพวก กินหน่อยปล่อยมันใหญ่ละเอาเจ็ดเส้นพอเนาะแต่ขัดปลานี่ เออเจ็ดเส้นขัดใส่เอา ไปเรือก็ไม่ค่อยมีปลาแล้วมัน ปลาน้ำ
เอา ปลา ปลาบึกเหรอ
เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บึกน้อย
ของแท้ของแท้เลย
ใหญ่มาก
เอาไปปล่อยสาหลัง บ้านบ่
เออ
เป็นยังไงตัวเอานั่นละโอ้ได้อยู่นี่
โอเค
ดึงหัวรถนี่ ปุ้ยรถ
นี่พ่ออ่ะ นี่
เบิกเดี๋ยวหน่อยเนาะ
เอาบึกเอาบึก
โอ้หังยังพอไหม
หลุดขึ้นมาบ่
อืมหลุดหน้านี่เนี่ย
อืม
กองกองเนี่ย กองโอเค
อืมโอเค โอ้ย
โอ้ย
วีซะเหลือเกิน เนี่ยมันอยู่ในหญ้าเนี่ย อืม
อ่ะครบเลย ของแท้ของแท้มาเลย
อืม โอเค
โอ้สูงโคตรสูงโคตรเอายกออกยกออกมันดีถือกันนี่ถือหยา ยกออกไป
อู้
เออ
โอ้
ปูน
โอ้ตัว โอ้
อืม
ใหญ่มาก โอ้
เปลี่ยนจริง ลันออกไปเลย เออ รถยากหาไปรถหาเพียง เออ โอ้
มายัง
มันต้องไกล
ปลาตองกายโลละหกสิบบาท
ปลาจีนว่าตื้อบ่เนาะปลาจีน
<laughs> นู่นทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แม่นแล้วเสียซ่าดิ
อืม ตอนเขาเอาขึ้นนะทุกคน
มันแหมันอ่อนคู่ แหอ่อนบดี
เดือดมาก
มันพัน
แบบ เหมือนอ่ากระทะทอดปลาเลย ดูดันสุดๆ โอ้โห
อืม แหมันห่างแหทีเราจำเลยอ่ะ
อืม เนี่ยทุกคน เดือดมาก คืออะไรอ่ะ เข้าหาจอมันจอมันเหรอ
อืม
โอ้โห
ยางเราไปบ้านพุ่นหรอบ่
อืม
เนี่ยทุกคนที่บอกว่าน้ำเดือดเนี่ย พ่อภาคเลยสิดูภาคไม่เป็น
แฝงมืออาจารย์หวังเรา อาจารย์หวังลงอะ ผมสัตว์มากระทั่งหนึ่งผมก็เลยเปลี่ยนให้อาจารย์หวังลง ลองเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามเบิ่ง อาจารย์หวังที่มานบ่เนี่ย
โอเค
เพิ่งสิบโมงครับผมเพิ่งสิบโมงกว่าๆเอง เริ่มทยอยขึ้นกันแล้วเพิ่นเพิ่นได้หลายนะครับมันเป็นตระกูลปลาขาวนะ อ่าอีโซก ปลาจีนปลา อ่ากับอะไรนะนวลจันทร์อะไรประมาณเนี้ย ปลาตะเพียนนะครับผมเขาก็ย่านปลาเนาเขาก็ทยอยขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนคู่หวังคู่หวังลงไป <laughs> คู่หวังเลยใส่เสื้อกากระลงไปแล้ว คอยเก็บไปเรื่อยครับจักบ๊ายบายถึงเฮาถึงจะกลับนะครับบ้านเฮาบ่ไกลนะครับร้อยร้อยกิโลนะครับ ร้อยกิโล เดี๋ยวก็จังไปติดตามตอนเฮาปลาขึ้นกันเนาะ งานนี้มีปวดหลังครับผม
ยังเลย ชื่มโอ้ พวงหวานสวยๆอู้ฝั่งทางนู้น อู้วังทางนู้นนู่นนะ
อื
อู
มขอบ้เนาะ
มันอยู่ขอบไง
อืม
แล้วฝั่งนู้นไม่มีใครอู้ดุยอุ้ย
อืม
โอ้
ปลาร้าเขาก็เบิ่งมาเบิ่งดูคู่หวังหมานมาเบิ่งดู
อ่ะดู
ฟังเขาเบิ่งเอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> นี่
เบิดแล้วบ่
อย่างนี้ โอเค นี่ ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้ นี่
บึกบึก
<laughs>
บอกก็มี นี่ปลากระบอก
ของป่วงขาดเลย
จับ
เดี๋ยวเราต้องเอาแหนี้ลงให้มันให้มันรู้จักน้ำเท่าไหร่
เออ โอเค
เคยมาแล้ว
เอาแย่ๆไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคู่หวังแล้วก็ลงลงไปวานที่หนึ่งให้มันหูจักน้ำ ถือว่าหมานอยู่หมานอยู่ ให้น้องหูจักน้ำบัดไปเอาไอ้ปลาแค่แม่น้ำโขงมาเนี่ย มันอยู่โดนมันเลยกลายพันธุ์เนี่ย
ไปไป
เอาบาท
มาแค่
ไปไปเอา
แค่แท้
ไป
ไป
หูจักน้ำแล้วหูจักปลาแล้ว
ก็ถือว่าหมาน
หมานอยู่ดิ ถือว่าหมานอยู่
อืมนั่นละโอ้อันนี้นี่อันเนี้ย
อืมอืม
ไว้ปลาตะเพียน
ไข่ได้ไหม ตัวนี้
ไข่ติ้นปลา
โล่งจะไข่นะป่า
ไข่ไข่ปลาไข่ นั่นละเอาบัด ไปไปครับนี่มาฟังนี่แล้ววันอีกรอบนึงนี่นี่ เนาะ
อืมเฮ้ย เด็กน้อยผ่านแหได้เลย
ฝึกไว้แหละเรียนรู้เด็ก
เออเก่งอ่ะ
เอาในเราบัดนี้โอ้
พ่อหวานแต่ห้าปห้าเนาะ
อืม
พ่อหวานแหแต่ปห้า
ไม่ถึงป หนึ่งด้วยซ้ำมันนะ
สารแหพร้อม สี่ปห้าก็เริ่มหวานแล้ว
มันมี ห้านั่น
อุ้ยพ่อปลาเลยนี่
เออนั่นละนั่นละเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ต้องฟ้าว
หลังจากนั้น เราก็ต้องได้กลับนะครับผมเพราะว่า
ใจเย็นสบายใจ
ฝนใหญ่กำลังมานะครับผมก็เลย
อืม
มีโอกาสได้ใช้แค่ช็อตเอาขึ้นจากน้ำแค่นั้นแหละครับผม
อืม อะไรคน อ่าทุกคนตอนนี้กำลังเอาปลาขึ้น <laughs> อ่ะแหละ เออ ไป วันนี้กำลังหนีฝนนะทุกคน ตอนนี้ประมาณ เที่ยงเกือบบ่ายโมงละ ไป เอาปลาขึ้นรถก่อน